ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่ Family กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อวันก็ไม่ได้อัพข่าวลงครับคงขออภัยทุกคนด้วยครับที่ติดตามเฝ้ารอครับวันนี้มาจัดหนักกันหน่อยครับมากันทางฝั่งบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเมื่อทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจัดหนักสวนทางด้านบิ๊กฮั่นประธานของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดพร้อมฝากข้อความถึงบอร์ดใหญ่ของเชียงรายอีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับควันหลงจากที่ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเปิดลังถล่มชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไปถึง4-1 ในศึกของทางด้านฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพ 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาครับทำให้บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับส่งแชมป์เก่าอย่างทางด้านเชียงรายลวงตกรอบทันทีเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับมีสีสันก่อนเริ่มเกมทันทีครับเมื่อทางด้านบิ๊กฮั่น มิติ ติยไพรัตน์ครับประธานที่ปรึกษาของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวในทำนองที่ว่าสิ่งที่น่ากังวลใจในเกมวันนี้ช่วงเย็นคือการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเนื่องจากวันนี้จะไม่มีการใช้ VR ในการช่วยตัดสินเลยฮะโดยล่าสุดครับทางด้านป้าต่ายครับกรุณาชิดชอบรองประธานสโมสรได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวครับถึงตำนองที่ตกกลับไปเช่นกันครับว่าเห็นน้องข้องใจทุกทีกับ VR วันนี้มีลูกไหนที่ติดคราบไม่สะอาดบ้างมาช่วยกันตอบหน่อยจ้า นี่แหละครับนี่คือสีสันของบอลไทยครับเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะครับทุกคนครับต้องเข้าใจกันด้วยนะครับแฟนบอลทั้งสองทีมเป็นแค่สีสันในเกมกันเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านแข้งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับใครกันแน่ครับเกือบที่จะย้ายซบทีมในลีกา3สเปนก่อนที่ตลาดจะปิดลงเลยครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาครับมีรายงานว่าสโมสรในลีกา3สเปนเกือบที่จะได้ตัวนักเตะดีกรีทีมชาติไทยชุดฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกไปร่วมทีมแต่ว่าดีลนี้ครับไม่เกิดขึ้นครับเนื่องจากสโมสรดังกล่าวกำหนดเพดานค่าเหนื่อยไว้เพียงแค่หลักหมื่นกลางๆต่อเดือนเท่านั้นแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับนักเตะรายนี้ครับได้รับความสนใจจากสโมสรทั้งในศึก J2 ของญี่ปุ่นและเคลีกของเกาหลีใต้ด้วยเลยฮะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ทำให้รัฐบาลของทั้งสองประเทศอนุมัติ Work Permit และวีซ่าการทำงานที่ยิ่งยากขึ้นหลายเท่าซึ่งอาจไม่ทันวันปิดตลาดจึงทำให้นักเตะคนดังกล่าวตัดสินใจอยู่ค้าแข้งในเมืองไทยต่อไปเลยครับโดยทั้งนี้ครับต้องอย่างไรก็ตามครับการที่ต้องการไปค้าแข้งต่างประเทศยังคงเป็นความฝันของเจ้าตัวอีกด้วยนะครับซึ่งแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้มีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะรายนี้จะไปค้าแข้งในประเทศญี่ปุ่นซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะเป็นทีมใด แต่คาดว่าเป็นทีมระดับ J2 เพื่อโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอก่อนแหละครับและทั้งนี้ครับส่วนสาเหตุที่บอกปัดข้อเสนอของทีมจากลีกา3ไปนั้นครับเพราะค่าเหนื่อยหลักหมื่นที่เสนอให้นั้นถือว่าน้อยมากครับสำหรับการไปใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปที่มีค่าครองชีพสูงมากอีกทั้งด้วยวัยของเจ้าตัวที่เข้าใกล้เลข3แล้วครับจึงจำเป็นต้องพิจารณาข้อเสนอที่สามารถนำมาเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้แหละครับซึ่งทั้งนี้ครับถ้าให้ผมเดาครับผมเดาไปที่ในลายของทางด้านนิติพงษ์เสลานนท์ครับเพราะในช่วงที่ผ่านมาครับก็มีข่าวทั้งใน J2 และเคลิกมายื่นข้อเสนอให้กับเจ้าตัวครับแต่ว่ามันติดอยู่ที่เรื่องของการทำวีซ่าครับเจ้าตัวเลยอยู่ต่อกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดโดยสัญญาเพียงแค่สั้นๆแค่6เดือนเท่านั้นแหละครับซึ่งต้องรอดูกันต่อไปครับว่าถ้าไม่ใช่นิติพงษ์เสลานนท์จะเป็นนักเตะชุดไหนกันแน่แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของสโมสรในศึกที่2กันหน่อยกับเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดครับนายใหญ่ของเมืองกาญจน์ครับออกสื่อเป็นครั้งแรกเลยครับหลังมีดราม่าโดนอดีตผู้เล่นของทีมทวงค่าเหนื่อยเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านคุณอภิวัฒน์ คณากรครับประธานสโมสรเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดทีมในศึกของทางด้าน M150 แชมเปี้ยนชิพปรากฏตัวออกสื่อเป็นครั้งแรกครับหลังเกิดกรณีดราม่ามีอดีตผู้เล่นของทีมตามหาครับเพื่อทวงถามค่าเหนื่อยที่ยังคงค้างชำระอยู่เลยครับอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับทางด้านค้างคาวหมาการครับเจอวิกฤตขาดสภาพคล่องทางการเงินส่งผลให้ต้องปล่อยผู้เล่นไป10กว่ารายครับและทีมงานสตาฟโค้ชแบบยกชุดอีกทั้งครับยังถูกทางด้านจิตปัญญาที่สุดและทางด้านทัชนนท์นคราวงศ์นำทัพอดีตแข้งของเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดบุกเพจสโมสรเพื่อทวงค่าเหนื่อยที่ยังค้างอยู่หลังจากไม่สามารถติดต่อกับทางด้านคุณอภิวัฒน์ คณากรประธานสโมสรได้ในช่วงที่ผ่านมาแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาครับทางด้านคุณอภิวัฒน์ คณากรประธานสโมสรเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดครับได้ปรากฏตัวออกสื่อเป็นครั้งแรกครับเพื่อเข้าลงนามของทางด้าน MOU กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเกี่ยวกับทางด้านการอนุญาตให้สโมสรใช้สนามกลีบบัวเป็นสนามเหย้าต่อในลีกที่ 2 จึงถึงกำหนดการปรับปรุงสนามเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับ 7 ของตาราง M110 แชมเปี้ยนชิพมี 27 คะแนนจากผลชนะ 7 เสมอ 6 และแพ้ไป 6 เกมด้วยกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับประเด็นนี้คนเฝ้ารอคอยมากว่า 1 สัปดาห์แล้วครับเมื่อทางด้านคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทครับมีมติเอกฉันท์เลยครับลงโทษทางด้านคุณวินัด โพธิพัฒน์ผู้ตัดสินและทางด้านคุณภานุมาศ พันธ์สะโมครับผู้ช่วยผู้ตัดสินของ VR ในเกมหนองบัวพิชญ 4 เปิดบ้านชนะชลบุรี 4 ไป3-2 ในศึกดูทรี 2021 เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับเหตุดังกล่าวครับเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ 10 สุดท้ายครับเมื่อทางด้านคุณชัยชัยเจียกลางแบ็คขวาของเจ้าบ้านชักศอกใส่ทางด้านชิดชลุพงษ์โชติจนล่วงลงไปกองกับพื้นครับทำให้นักเตะทั้งสองฝั่งกรูกันเข้ามาชุลมุนจนทำให้เกมต้องหยุดไปชั่วขณะหนึ่งครับซึ่งผู้ตัดสินที่ 1 ในเกมนี้อย่างทางด้านคุณวินัด โพธิพัฒน์ตัดสินใจแจกแค่ใบเหลืองให้กับทางด้านชัยชัยเจียกลางก่อนที่เกมจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของทีมเยือนแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับขณะเดียวกันครับหลังจบการแข่งขันของทางด้านคุณศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทองครับผู้จัดการทีมชลบุรี FC ครับก็ได้ออกมาถามถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหลังขอคำชี้แจงแต่กลับถูกผู้ตัดสินบอกว่าไม่เห็นจังหวะชักศอกประกอบกับโชว์ใบรับรองแพทย์ที่จะระบุถึงอาการบาดเจ็บของทางด้านชิดสนุพงษ์โชติในภายหลังครับส่วนทางด้านคุณชัยชัยเจียกลางครับแบ็คขวาของทางด้านหนองบัวก็ได้ออกมาขอโทษไปเป็นเจียบรอยเช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับทางด้านคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทครับมีมติลงโทษให้ทางด้านคุณวินัด โพธิพันธ์ผู้ตัดสินและทางด้านคุณภานุมาศ พัสโมผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ที่ทำหน้าที่ในเกมดังกล่าวครับหยุดการปฏิบัติหน้าที่คนละ 2 สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์แหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามากันที่ทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเปิดลังถล่มแชมป์เก่าลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไปถึง 4-1 ในศึกฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพ 2021 เมื่อวานที่ผ่านมาครับส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จพร้อมกับยังเพิ่มสถิติใหม่ไม่แพ้ทางด้านกวางโซ่หมาไพ่ยามลงเล่นในบ้านตัวเองเป็นเกมที่ 11 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการนับตั้งแต่เจอกันหนเล็กเมื่อฤดูกาล 2011 ครับโดยทั้งนี้ครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเอาชนะเพิ่มไปอีก 10 นัดโดยหลุดเสมอครั้งเดียวเมื่อซีซั่น 2019 แหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับกุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยถึงเกมที่เอาชนะแชมป์เก่ารายการตกกระเด็นตกรอบไปเลยครับว่าอาจเป็นเพราะทีมเชียงรายยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลายคนแต่ผมก็ไม่ได้ไปคิดอะไรถึงตรงนั้นซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดได้รับชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จและเกมวันนี้ครับเรายังไม่ดีพอครับสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปครับโดยเฉพาะเรื่องการเสียประตูซึ่งผมมองว่าทีมของเราเสียประตูให้เกินไปเราก็ต้องเก็บไปแก้ไขกันต่อไปครับแต่ถ้าถามถึงความกดดันกับเป้าหมายในการไล่ล่า3แชมป์ในประเทศไทยครับผมก็ไม่ได้กดดันอะไรมากนักเพราะเป็นงานที่ผมควรจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้อยู่แล้วแหละครับโดยทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวถามถึงเกมต่อไปครับในไทยลีกถึงบิ๊กแมตช์ที่สำคัญครับที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านทรูแบงคอกยูไนเต็ดกุนซือปราสาทสายฟ้าครับก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าทีมของเรามีเวลาอีก 3 วันซึ่งเราก็จะใช้เวลาที่มีอยู่เตรียมทีมให้ดีที่สุดแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ